เอ้านนท์มึงเป็นไรอะ เป็นไรอะ
ไม่ไหวครับท่านผู้ชม โดนไป4เม็ด แตก4ครับ
อ่อนจังวะ
สวัสดีครับผมนนท์ Channel วันนี้ผมจะเล่นเกม ROV อีกแล้วครับ ก็คือกติกาในการเล่นวันนี้นะครับ ถ้าผมตาย1ตัว ผมจะได้กินพริกนี่ <laughs> 1เม็ด แต่ถ้าผมได้ kill ผมก็จะได้กินน้ำ1อึก ใช่1อึก จะเป็นไงนะครับ ไปดูกันครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับ จะรออะไรอ่ะ ไปกันเลยดิครับ ผมจะเล่นตัวที่คนอื่นเขาไม่เล่นกันนะครับ คือแบบเอาให้มันตายง่ายๆเลยอะครับ อยากกินพริกอะครับน้องๆ นี่ครับ ผมเลือกเป็นกาลีเลยครับ ใส่รูนเวล2ด้วยนะครับน้องๆ ตอนนี้นี่ผมมือสั่นไปหมดแล้วครับ กลัวกินพริกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> รีบเคลียร์คลิปก่อนเลยครับ เขาจะได้ไม่ต้องมาแก๊งเรา อ๋อมีซับคุมอย่างนี้ก็ดีนะฮะ ตายตาย เธอเบาไม่ตายฮะ เกิดบวกกันแล้วครับ ตอนนี้ ถอยครับ ถอยเพื่อน ถอยเพื่อน ถอย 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 โอ้โห เหมือนฝั่งเราจะรู้นะครับว่าเราจะกินพริกนี่ เข้ามาช่วยกันลงมาเลย แล้วเราจะไม่เดินแหลมนะฮะ จะตายอยู่แล้วครับ เคลียร์คลิปเอามังกรเอาได้เอาก่อนเลยครับจังหวะนี้ สวยครับ ไม่ ไม่มันมาแล้วครับเพื่อนถอย ถอย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเกือบตายแล้วครับจังหวะนี้ ผมว่ากลับบ้านเลย โหดีนะครับป้อมช่วยไว้ไม่งั้นเราตายไปแล้วนะฮะเนี่ย
An ally has been defeated.
<laughs> ไม่โดนเลยลมจัดเลยครับ ตอนนี้ระวังตัวล้วงอย่าง Wonder Woman อย่างเดียวเลยครับตอนนี้
Destroyed a tower.
กบแล้วเปิดสวยครับ ยิงครับตรงนี้ ลัมเบอร์มาลัมเบอร์มา เอาดิเอาดิครับเอาดิครับ เรียบร้อยครับได้คิว1ตัวฮะ ครับก็ผมได้คิว1ตัวผมก็ได้น้ำ1อึกนะครับ กันไว้กันไว้ โอ้ยอยากกินพริกว่ะ <laughs> ได้คิวครับร้านเพื่อนเอาครับ สวยครับ สวยครับ มานาหมดว้าวกลับบ้านครับกินน้ำอีกแล้วครับ ป้อมมั้งเพื่อน ป้อมตีเราครับ มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับวิ่งครับวิ่งครับ อะไรเล่า มาดิครับ วางดักหน้า ยิงลูกกระสุน แตกอีกหนึ่งครับ นี่ขนาดเล่นตัวอ่อนที่สุดแล้วนะครับน้องๆโอ้โห ถอยถอยเพื่อนถอย ทีมเราเล่นดีมากเลยนะครับ สลิมเล่นบ้านเราครับ
Has been destroyed.
1-1 เวลาสลิม อ้อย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 ถอย ไม่ ตายแล้วนะครับจังหวะนี้ โหเพื่อน นี่นะครับ ปลุกความหัวร้อนในตัวคุณ
An enemy has been defeated.
เม็ดเดียวทำอะไรกูไม่ได้หรอก
Shut down.
<coughs>
Ally has been defeated.
จะกินน้ำมากินไม่ได้นะครับยังฆ่าเขาไม่ได้ อ๋อ โอ้ อยู่หลังแทงแล้วไม่อยู่คนเดียวแล้ว
Kratos has been defeated.
โอ้ หัวร้อนของแท้ครับ บวกบวกมึงต้องบวกกันได้แล้ว
An ally
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
An ally has been defeated.
เพื่อนตายห่าหมดแล้วครับกูจะตายอีกแล้วครับจังหวะนี้ ไม่ โอ้สลิมหมอกโดนด้วย โอ้
An ally has been defeated.
ยังไม่ทันอะไรเลยนะครับ ตายอีกแล้ว
Tower has been destroyed.
นี่นะครับ
Your tower has been destroyed.
หืม
An enemy has been defeated.
หืม หืม เออ กูได้คิวแล้ว ได้คิวแล้วนะครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย โห
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
เมื่อไหร่เพื่อนเราจะจบวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม
Kratos has been defeated.
ฝั่งเรามีตรงบางนะฮะ โดนล้วงทีก็ตายหากันหมด
An ally has been defeated.
แทงเราตายครับ เราต้องพยายามไม่โดนสตันไม่โดนอะไรทั้งนั้นนะฮะ
Ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
วันเดอร์บู แมนถอยบ้านอยู่ครับ
An ally has been defeated.
Your tower has been destroyed.
แตกครับ
Tower has been
เฮ้ยมึงรีบกินน้ำเนี่ย
Enemy ultimate.
โอ้ย
You have defeated an enemy.
เล่นตัวโคตรยากเลย เคลียร์คลิปไว้เว้ย มา หัวร้อน โอ้ยโอ้ย
อ้าวตายครับแดกดิครับ เฮ้ยชิ้นนี้ใหญ่ดิกลัวเรา เม็ดนู้นนี่ใหญ่อะ เม็ดไม่ใหญ่ทีนี่
อะไรเนี่ยเนี่ย มีค่าเท่ากันนะครับ จบเถอะขอร้อง นี่นะครับคุณผู้ชม โอ้ รู้เรื่องครับ แพ้ก็แพ้ ต้องมาแดกพริกอีกครับลูก ไม่น่าห้าว กูทำให้พวกมึงขนาดนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอ้านนท์มึงเป็นไรอะ เป็นไรอะ
ไม่ไหวครับท่านผู้ชม โดนไป4 เม็ด แตก4ครับ
อ่อนจังวะ